เฮ้ยโอ้ยเอาไปเอ้ย
อะไรกันเนี่ย
นี่เลยเอาไปใส่ใหม่เลยเนี่ยเอาไปใส่ใหม่
พ่อ
อืม
พ่อลูกรวมแรง
เหมือนเป็นทีมเลยอะ
เออทำไมมันออกอย่างนี้อะปกติมันจะกระจายกระจายไม่ใช่
เยอะไปเยอะไป
เยอะ
วันนี้โจหยุดงานหนึ่งวันนะคะพี่แซกกับพ่อต้องช่วยกันล้าง
ลมลม
ต้องจัดดิ
อันนี้มีอะไรดีทำไมแบบพ่อมาล้างเลย
อ่ะถามพ่อดิ
มีอะไรดีพ่อ
เอานี่มันขายดีต้องรีบล้างเดี๋ยวคนจอง
เอออ๋อช่วงนี้ใช่ไหม
พ่อบอกรุ่นนี้ขายดี มีไปกี่ทีก็หมดนะพ่อนะ
อืม
เอาล้างไปให้ห้าร้อย
อ่า
คุณเล่นนะ ขายได้จึงให้อ่ะ ขายได้ไปห้าร้อยพอบอกพอบอกรุ่นนี้ไปที่กี่ทีก็หมด
มากี่ทีก็หมด
หกห้าศูนย์อาครับเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างเป็นสีดำด้วย
อืมพ่อตั้งใจล้างมากแล้วตอนนี้ห้าร้อยทำไมฟองมันออกอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดน้ำ
เก็บพ่อไว้ก่อน ไม่โดนพ่อ
เอาหัว
เรียบร้อย
เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จอีกทีนะ บอกเลยของจริงคันนี้สวยจัดนะ ราคาถูกๆสองแสนสามหมื่นเก้าพันพอ
อืม
ถูกปะ
ถูก
ถูกจริง
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ
อืม
เหมือนดุอ่ะ
เพื่อนก็หาว่าเราใช้พ่อนะเอ้าใช้พ่อทำงานอยู่บ้านกตัญญูดีกว่าให้พ่อออกไปทำงานที่บ้าน
อืมใช่
นะเออจริงปะพ่อทำงานอยู่กับเราเราเห็นเราเราก็ดูแลพ่อถามดีได้ใช้พ่อบังคับพ่อไหมบอกชอบ
จ้าง
ราคาละห้าร้อยพ่อพ่อบอกว่าบอกกูเลยกูล้างทุกวัน <laughs> วันละคันละห้าร้อยนี่สิบวันสิบขันไหวไหม
ไหว
ไหวปะ
ไหวมาก
สบายมาก
รวย พ่อรวย
ห้าพันวันละห้าพันดูความสวยความงาม
โอ้ยเงาจัด
มาใหม่กิฟเก็บ
อัดฉีดไปให้เรียบร้อยนะคะร้านนี้ ง่ายมาก ถูกด้วย จำเป็นต้องท่าเยอะขนาดนี้ไหม
นี่ก็คือลีลาลีลา
มันจะเปี ปียกเขาสวย เปียกไปหมดแล้ว
ร้อย
อ้าวเช็ดเถอะ
ไงพอแวบไหมกระเบื้องขนาดสนใจ CBR 6 0 R ปี 19 วัยวัยไม่วิ่งหนึ่งหมื่นกิโล นะ ฟังเสียงท่อไปของปากคอมคอกันไปนะ รถดีต้องสตาร์ททีแรกติด เพราะว่าถ้าไม่ติดแสดงว่าหนังเข้าท่อ
อ้าวติด
ติด ไปดิลงมาดิไปดิดึงมือมาดึงมือมาเลยเฮ้ย
พอลูก
โอ้ยกระจกชิวพอเหมาะซ้อนกันล้มครบทุกอย่างนะเพื่อน
ของแต่งครบ
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น ราคานี้พอไหมพ่อ
มาก
อ๋อ
พอนะสนใจโทรเบอร์อะไรจำเบอร์ฉันได้เปล่าพูดกับกล้อง
สองแปดเก้า
สองแปดเก้ามันต้องศูนย์ก่อนสิ
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่
พอจำได้ พอจำได้อยู่แล้ว
จำได้ไง
แต่ก็รู้ไปกินลาไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีนะพ่อสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับ
เออไปก่อน
ยา